ลินหลิงเจ้าจะทำอะไรเจ้ารู้ไหมว่าการโจมตีกลุ่มเดียวกันนั้นมันขัดต่อกฎของตระกูลเชียวนะงั้นเหรอขอข้าคิดดูก่อน
ลินลิงเจ้าจะทำอะไรผู้อาวุโสใหญ่ก็อยู่ที่นี่อย่าดื้อรั้นเลยนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ไง
อ้าไอ้บ้านี่
เอิมดูเหมือนว่าความขัดแย้งภายในจะขัดต่อกฎเกณฑ์ของตระกูลแต่ข้ากำลังให้ความรู้แก่พี่น้องเผ่าพันธุ์เดียวกันมันไม่ใช่ความขัดแย้งภายในแต่ประการใดเลย
ลินลิงนะลินลิงเจ้า
ลินหลิงเจ้าตบเขายังไม่พอแต่เจ้ากำลังร่นหาที่ตายชัดๆข้าเหมือนว่าจะใจร้ายเจ้าจะลงมือเองหรือให้ข้าลงมือล่ะ
ข้าจะทำเองข้าข้าจะทำเองครับ
ผู้อาวุโสใหญ่รุ่นที่สามเป็นบุตรแห่งสวรรค์ที่น่าภาคภูมิใจถ้าจะฆ่าข้าแล้วก็ข้าเกรงว่าจะไม่สำเร็จนะสิเนื่องจากว่าทุกคนจะต้องผ่านปรมาจารย์อยู่แล้วลินหลิงกล้าทำให้ข้าขายหน้าแบบนี้เป็นเรื่องใหญ่สำหรับข้าซึ่งข้าเป็นผู้อาวุโสใหญ่จะไม่ทำแบบนั้นข้าอยากจะเอาชีวิตเจ้าเหมือนกันยา เอ๊ะใครอะ ฮ่อ ขอคารวะท่านปรมาจารย์ข้าลินหลิงลาก่อนข้าผู้น้อยนานซานขอคารวะท่านปรมาจารย์ขอรับฮ่อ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 ยังนับเป็นคนแก่แย่ๆอีกเหรอท่านปรมาจารย์มิงเจิ้นความเคารพของนานซานที่มีต่อท่านนั้นเหมือนกับฮะข้ารู้ว่าเจ้าไม่ชอบลินหลิงมาตลอดแต่เจ้าเป็นผู้อาวุโสคนโตของตระกูลหลินนะควรจะให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ของตระกูลเป็นอันดับแรกแต่ลินหลิงเพิกเฉยต่อกฎของตระกูลก็ให้เกิดความขัดแย้งอย่างไร้ความปราณีข้าจะไม่ทำอะไรเพื่อทำร้ายผู้คนแบบสุ่มสี่สุ่มห้าหรอกการลงโทษนั้นเพื่อเรียกศรัทธาจากผู้คนในอนาคตลินหลิงเจ้ามีข้อแก้ตัวไหมกับการละเมิดกฎของตระกูลท่านปรมาจารย์ครับลูกศิษย์คนนี้ไม่ได้สร้างปัญหาโดยไม่มีเหตุผลจริงๆแล้วลูกศิษย์รุ่นที่สองได้ทำร้ายคนในครอบครัวของรุ่นที่สามของเราภายใต้การนำของลินใต้ฝุ่นนี่คือเหตุผลที่ข้ามาที่นี่เพื่อชี้แจงเหตุผลลินใต้ฝุ่นนั้นยุยงคนในตระกูลนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงทะเลาะกันนานซานนี่เป็นเรื่องจริงเหรอนานซานไม่มีอะไรจะพูดหรอกงั้นดีมากสัญชาตญาณเพลิงของลินลิงมาถึงแล้วอาณาจักรแห่งการเปลี่ยนแปลงเทพตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปส่งเสริมให้รุ่นแห่งความภาคภูมิใจเช่นเดียวกันกับลินหมิงพรุ่งนี้มาถึงตั้งแต่เช้านะแต่เจ้าต้องรอให้ข้าดำเนินการก่อนก่อนที่เจ้าจะปรากฏตัวได้ยินอ่ะเปล่าอ่ะแค่อยากให้ข้าช่วยลินหลิงท่านปรมาจารย์นี้ละเมียงจริงๆอี ลิงเอ๋อมารอเรื่องนี้กันเถอะไปพบข้าบนภูเขานะ
พี่ลินลิงหนูไม่ได้คาดหวังให้พี่ทะลุไปสู่ขอบเขตแห่งการเปลี่ยนแปลงสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรหรอกแต่ก็ยินดีด้วยนะ
ลินหลิงเจ้าคู่ควรที่จะเป็นคนเคยเอาชนะข้าในอดีตอยู่แล้ว อย่างที่ข้าพูดเมื่อวานนี้ พี่ลินหลิงสบาย สบายดีจริงๆ ถ้าหากว่าไม่ได้รับความช่วยเหลือจากผู้ท่านทุกคนแล้ว มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ที่ข้าจะฟันฝ่าอุปสรรคมาถึงขนาดนี้ได้ รู้สึกเป็นเกียรติและขอบคุณอย่างซาบซึ้งในโอกาสนี้ด้วยครับ แต่ตอนนี้ข้ามีเรื่องสำคัญที่จะต้องทำหลังจากนี้เลยไม่อยากไปด้วย เอาไว้วันหลังดีกว่าครับ แล้วจะกลับมารวมตัวกันได้ยังไงอะไม่ได้ไม่ได้ <laughs> วันนี้ข้าต้องมีความสุข ออกไปดื่มกันเถอะ ไม่เมาไม่กลับให้อ้วกแตกอ้วกแตนกันไปเลย ใช่เลยเราไม่เมาไม่กลับแน่วันนี้
หุบปากไปเถอะ <laughs> ตอนนี้เจ้าเป็นคนขี้ขลาดสุดๆ พี่ลินหลิงคะ มีบางอย่างเกิดขึ้น เจ้าไม่ได้ยินเหรอ พี่ลินหลิงทำงานต่อไปเถอะ หนูจะช่วยพี่เข้าสังคมพวกนี้ให้ได้
ขอบคุณมากครับ ชิงเฉิง ท่านสุภาพสตรีและท่านสุภาพบุรุษ วันนี้เรามีเรื่องสำคัญที่จะต้องทำไว้พบกันวันใหม่นะครับ ลาก่อนแล้วครับ โอ้โห เร็วเป็นบ้าเป็นบอ ได้วิชาล่องหนมาจากไหนฟะทยานข้าคิดไม่ถึงเลยว่า ท่านทำให้ข้าขายหน้ามาหลายครั้งแล้ว ไอเด็กสารเลวเอ้ย ที่ผ่านมาทำให้ข้าอับอายหลายครั้งเลยเชียวนะ ในกรณีนี้อย่าโทษข้าเลย ที่จะโจมตีตระกูลหลินนะ ข้าลินหลิงคารวะท่านปรมาจารย์ เรียกข้าปู่ก็พอ ครับท่านปู่ เฮ้ออย่าไปสนใจเรื่องวันนี้ มันจะมีปัญหาในอนาคต ท่านกำลังจะบอกว่ามีบางคนไม่พอใจรุ่นข้าที่พึ่งท่านปู่อย่างนั้นเหรอ ใช่นะสิเจ็ดวันต่อมา มีแร่เหล็กดำจำนวนหนึ่งจำเป็นต้องถูกพาจากซีเหยาไปที่คฤหาสน์ของชายต้วนในเมืองชั้นในลุงที่หกของเจ้าบอกว่าช่วงนี้ซีเหยาไม่ค่อยสงบและต้องการความช่วยเหลือ ดังนั้นเจ้าต้องพาคนไปที่นั่น ท่านปู่ไม่ต้องกังวล หลานชายคนนี้จะทำให้ดีที่สุดเลยครับ อืม แต่แต่อะไรล่ะ ไอ้เปรตน้อยคนนี้ข้าเกรงว่าเขาจะอดไม่ได้ที่จะขอวิชาไฟรุ่นที่สามจากข้า มันจะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่านะซุนเอ๋อกำลังจะทะลวงเข้าสู่อาณาจักรวิญญาณการต่อสู้ระดับสองดาวเมื่อเร็วๆนี้ แต่เขาขาดสมุนไพรที่จะปรับแต่งน้ำอมฤตที่สำคัญ ข้าอยากจะขอความช่วยเหลือจากท่านปู่ครับ ตกลงเจ้าต้องการอะไรกันแน่ วิญญาณปลาวาฬมังกรแยกทะเลเหรอ วิญญาณปลาวาฬแยกทะเล จะรู้ไหมว่ามันหายากและล้ำค่าแค่ไหนอะแต่ท่านปู่ภารกิจใกล้เข้ามาแล้ว และข้าจำเป็นจะต้องปรับปรุงความแข็งแกร่งและช่วยเหลือครอบครัวให้มากขึ้นด้วย ดูลุงที่หกของเจ้ามาที่นี่เพื่อทำภารกิจ ดังนั้นข้าจะส่งเจ้าไปชุบทอง แล้วกลับมาฝึกฝนให้หนักขึ้น ครับท่านปู่หลานชายขอลา เทียนโกนำชิ้นส่วนของวิญญาณปลาวาฬแยกทะเลลึกลับออกจากโกดัง แล้วส่งให้เด็กคนนี้ เด็กคนนี้แกล้งไม่เป็นวิชาไฟรุ่นที่สามได้ขอรับท่านปรมาจารย์
ข้ากำลังเดินไป แล้วท่านคือใครกันล่ะ
ข้าคือเทียนโก ข้ามาตามหาลินหลิง ตามคำสั่งของปรมาจารย์ของข้า
อ่า ข้าจะให้พี่หลินออกมาทันที
ผู้อาวุโสเทียนโก มาหาข้าเป็นเพราะงานก้าวหน้ามากไปหรือเปล่าอะไม่หรอก ปรมาจารย์สั่งให้ข้าเอาบางอย่างมาให้เจ้า นี่คือสิ่งที่ปรมาจารย์สั่งให้ข้านำมาให้เจ้า วิญญาณปลาวาฬมังกรแยกทะเล และวิชาเปลวไฟรุ่นที่สามที่ข้าสัญญาไว้กับเจ้าไง ท่านปรมาจารย์บอกว่าเจ้าเก่งที่สุดในทักษะรุ่นที่สามก้าวไปสู่อาณาจักรวิญญาณต่อสู้ระดับสองดาว จากนั้นเปิดใช้งานหยกวิญญาณไฟที่เจ้าเลือกเอง นี่นอกจากนี้ยังมีประโยชน์ที่ท่านปรมาจารย์ส่งมาให้เจ้า ไอ้หนูตัวเหม็นเอ้ย ครั้งต่อไปไม่มีคนนอกอีกแล้ว ถ้าเจ้าไม่กล้าเรียกข้าว่าปู ระวังข้าจะตีก้นเฟี้ยเฟี้ยด้วยนะ นี่ข้าเข้าใจแล้ว ขอบคุณครับท่านปู เจ้าอย่าหัวเราะสิ
เหรอเหรอแบบนั้นก็ได้ พี่หลินจะไม่ทำแบบนั้นแน่นอน โดนตะกนเพี้ยเพี้ย <laughs> หน้าคำชะมัดเลย